สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Al-Chilling นะครับผมนี่ก็เป็น EP ที่ 60 แล้วนะฮะก็เหมือนเดิมครับใครที่หลงผ่านเข้ามาครับผมฝากกดติดตามครับกดไลค์ครับก็จะเป็นหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับผู้ชอบรสชาติของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะก็โอเค EP 60 ผมกลับมาอยู่กับเนาะ หุบเขากวางนะฮะ จากหุบเขากวางจาก Speyside นะครับช็อตนั้นนะ ก็ รอบนี้ผมขอชิมเป็นตัว 18 ขวบนะครับผม ซึ่ง ผมเคยชิมมาแล้วหนสองหนซึ่งก็ถือว่าเป็นวิสกี้ตัวหนึ่งที่ผมชอบเราคิดว่าดีมากๆนะฮะ ก็เนาะแอลกอฮอล์อยู่ที่ 40% นะครับเป็น small buck นะฮะก็เป็นถัง X Bourbon แล้วก็ Sherry Oloroso นะฮะ Oloroso Sherry Cask นะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบ มากๆนะสำหรับซีรีส์นี้ที่ผมเคยดื่มมานะครับ มาโอเค ดื่มด้วยกันเลยดีกว่านะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ เปิดเลย ขวดเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะ ก็ ยังอยู่ในเซตซีรีส์3ขวดนี้นะครับซึ่งผมตัวรีวิวตัว15ขวดไปแล้วนะฮะใน EP ก่อน เนาะ เป็นอีกหนึ่งบ้านดังแล้วกันที่หลายๆคนชอบแล้วก็รักมันนะผมว่า โอเค นะฮะ แอปเปิลนะครับชัดเจนนะกลิ่นแรกเลยคือแอปเปิลนะที่ผมเจอ มีความเป็นถังไม้นะฮะเชอรี่ จางๆนะครับผม มีความเป็นอบเชยนะฮะ กลิ่นไม่หวานนะครับกลิ่นคือจะไม่หวานเนาะเน้นไปทางเชอรี่นะมีความเป็นแอปเปิลอยู่นะครับผมเนาะ เน้นไปทาง spice มากกว่า เนาะชัดเจนนะคือแอปเปิลแดงคือหวานจ๋ามาเลยอ่ะ ฟู่ เนาะ สวยงามครับผมสวยงามทางจมูกคือสวยงามแล้วนะสำหรับตัวนี้นะดื่มน้ำล้างปากนิดนึงนะฮะ โอเค เชียร์ เข้มข้นนะฮะเข้มข้นละมุนละไมนะ เผ็ดนิดๆนะครับผม เนาะ ใครที่ชอบ whisky แนวเครื่องเทศจ๋าๆเนาะถังไม้ นะฮะเข้มๆตอนจบคือไม่ยาวนะฮะแต่ว่าถังไม้เต็มๆในปาก นะครับ คือดีมากๆนะครับด้วยสนธิราคา ที่ยุโรปนะจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 90 ถึง 100 นะประมาณนี้ 89 ถึง 100 ยูโร นะฮะสำหรับประเทศไทยก็คูณ บวก 60% แล้วก็คูณตามเรทราคาไปแล้วกันครับประมาณนี้นะฮะ ว้าวเนาะ คือ ผมเคยดื่ม บ้านหุบเขากวางเนี่ยไอ้ Glenfiddich เนี่ยมีตัว 21 Rum Crack ดึงตัวนั้นผมก็ชอบมากๆเหมือนกันเนาะตัวนี้ 12 ขวบคือผมดื่มแรกๆผมไม่ชอบตัว 15 ถือว่าโอเคนะดื่มได้นะฮะ สำหรับตัวนี้คือผมว่าชนตัว 21 Rum Crack ได้เลยนะครับผม ว้าว เนาะ ใครชอบถังเชอรี่รักถังไม้นะฮะตัวนี้คือต้องชอบมันแน่ๆนะครับเข้มข้นแน่นอน ถ้าเขาทำแอลกอฮอล์อยู่ที่สัก 43 45 ผมว่าน่าจะ โอเคกว่านะครับ โอเคเชียร์ เชอรี่เชอรี่เชอรี่ทางไม้เชอรี่เนาะ อร่อยนะฮะ เป็น elegant ดีนะครับ complex เนาะโอเคมากๆนะครับ ดื่มได้ชิวๆนะครับผมจะผสมน้ำแข็งผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับคงจะดึงความหวานออกมาแต่ว่าผมไม่ได้เตรียมมาด้วยนะฮะ ก็ คือมันไม่หวานจ๋าหวานฉ่ำนะฮะ ผลไม้ตอนดื่มคือจะลดน้อยลงมากกว่าตอนดมนะครับจะเป็นทางไปทาง spice มากกว่ามีความเผ็ดร้อนอยู่หน่อยๆนะฮะ แต่ในปากคือหลังกลัวไปหลังกลืนขึ้นไปคือมันหายวับไปเลยนะฮะในปากมีเหลือแต่ถังไม้แน่นๆนะถังเชอรี่แน่นๆเลย นะคือโคตรดีนะครับ
모두 좋았어.
ว้าวนะคือตัวนี้ผมอวยขี้แตกขี้แตนเหมือนกันนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับสำหรับ Glenfiddich 18 ขวบนะฮะ Small Batch 18 นะครับผมเนาะ หลังกล่องเขาเขียนว่าแบบไหนนะฮะ นะ after 18 ปีในถัง Oloroso Sherry นะครับ แล้วก็ Bourbon Cask นะครับผม Our aged malt are married in small batches for a rich and elegant complexity นะครับผมก็จริงอย่างนั้นนะครับ complex คือดื่มง่ายมากๆนะครับ มีความ complex ความหวานนะความเป็นเชอรี่นะฮะเครื่องเทศนะสิ่งที่วิสกี้ควรจะเป็นนะครับผม นะชอบครับผมชอบมากๆนะฮะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสั้นๆก็เหมือนเดิมครับใครที่ ติดตามรับชมรับฟังกันก็ขอขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ เนาะคือผมจะลองหาตามคำขอมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็ ขอจัดเตรียมอะไรนิดๆหนึ่งนะฮะสำหรับขวดต่อไปก็คงจะเป็น Ardbeg อีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะโอเคเนาะ อย่าลืมนะฮะดื่มให้มีสติสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็เมาไม่ขับนะครับสำหรับใครที่เคยดื่มตัวนี้ก็ลองเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับสำหรับบ้านนี้อยากให้ผมลองชิมตัวไหนสำหรับบ้านนี้ก็ลอง บอกกันพูดคุยกันนะฮะอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ รับชมรับฟังกันขอบคุณมากครับ ก็นอนหลับฝันดีนะฮะ ขอบคุณครับ